พ่อทำไมผมเปียกอ่ะ พ่อทำไมไม่เป่าผมอ่ะ
เอ้ย หมา
พ่อต้องเป่าผมนะว่าเดี๋ยวมันจะ
ไม่สบาย
ใช่ เป็นมาแล้ว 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 พ่อทำไมผมเปียกอ่ะ พ่อทำไมไม่เป่าผมอ่ะ
เอ้ย หมา
พ่อต้องเป่าผมนะว่าเดี๋ยวมันจะ
ไม่สบาย
ใช่ เป็นมาแล้ว